เกิดอะไรขึ้น ทำไมน้องตุ๊กต้องตื่นแต่ตี 4 เพื่อทำสิ่งนี้ ตื่นเช้าแล้วยังต้องรีบแต่งตัวอีกนะทุกคน เดี๋ยวมันไม่ทัน แต่งตัวครบชุดแถมยังใส่รองเท้าผ้าใบด้วย จะไปทำอะไรกันนะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ตื่นเช้า เพราะว่ามาทำสิ่งนี้ ตอนนี้น้องตุ๊กเองกำลังย่างไปหน้า บมก. นะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมช่วยงานที่เพิ่นจัดเตรียมแข่งขันกีฬามื้ออื่นนี้เนาะ น้องตุ๊กเองก็สิไปช่วยงานเพิ่นนะคะ เป็นนิสิตที่อาสาช่วยจัดเตรียมงานในการแข่งขันกีฬานักวิ่งนะคะ มื้ออื่นนี้เนาะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิวิ่งอยู่ไส แต่น้องตุ๊กเองก็จะไปช่วยเพิ่นเนาะ ช่วยจัดงาน นี่เป็นพิธีการเตรียมจัดงานเนาะ ตอนนี้เพิ่นเรียกนิสิตทุกคนที่ช่วยงานหั้นนะ มาประชุม บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเว้าประชุมแนวใด เดี๋ยวเฮามาถ้าเบิ่งกันทุกคน อากาศฮ้อนๆ เนาะ ลมกะบ่ค่อยแฮงปานใด งานก็จะจัดขึ้นที่หน้า บมก. นะคะ ในการจัดเตรียมเนาะ กะยิ่งใหญ่อยู่แหละทุกคน เบิ่งทรงแบบยิ่งใหญ่อลังการอีหลีเนาะ ค่ะ มีร้านขายของนำทุกคน สุดยอดแฮง อุ้ย ทุกคน มีร้านขายของขายเครื่องนำ เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่ามีหยังถูกใจแหน่บ่เนาะ อุ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายหรือเพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้ แบบเป็นงานใหญ่อยู่เนาะ เบิ่งทรง จิตอาสาที่จะมาช่วยงานนะคะทุกคน ก็คือมาลงชื่อนะคะทุกคน แล้วก็ได้ไอแบตคล้องคอ
ค่ะ วันนี้ก็คือพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่เริ่มงานการวิ่งจริงๆ นะคะทุกคน ก็มีการเตรียมจัดงานนะคะ อันนี้เป็นของน้องตุ๊กนะคะ ก็มาลงชื่อนะคะทุกคน เพื่อที่จะเป็นอาสาสมัครในการช่วยนะคะทุกคน ช่วยแบบช่วยงานนะคะ อีกแป๊บๆ นึงพี่เขาก็จะรวมประชุมนะคะ จัดแบ่งว่า จัดแบ่งแต่ละหน่วยงานว่า หน่วยงานนี้ไปทำจุดๆ นี้นะ แต่ว่ามันมีร้าน เขามีร้านมาขายของด้วยนะคะทุกคน เป็นร้านขายของที่แบบว่ามาขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วก็ขายหมวก ขายแบบเกี่ยวกับชุดกีฬาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีไฟด้วยนะทุกคน นี่เป็นการเตรียมจัดงานนะคะ นี่ ซึ่งเตงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบเป็นกีฬาอะไรแบบไหนนะคะ แต่ก็น่าจะแบบเป็นการวิ่งแข่งกันนะคะทุกคน โอ้ แบบบรรยากาศชิลมาก น้องตุ๊กคิดว่าตอนกลางคืนคือต้องสวยมากแน่ๆ เลย น้องตุ๊กคิดว่าตอนกลางคืนคือแบบต้องสวยมากแน่ๆ นะคะ อันนั้นก็เป็นพี่ๆ ทั้งพระสงฆ์นะคะ เณร พระสงฆ์ แล้วก็นิสิตนะคะทุกคน มาลงชื่อแล้วก็ได้เสื้อไปตัวหนึ่งนะคะ เตรียมจัดงานพรุ่งนี้ค่ะ
สวมแท้
อ๋อ เริ่มนะคะ น้องเตงเดินมาเปลี่ยนเสื้อนะคะทุกคน เพราะว่าพี่เขาจะถ่ายรูป นี่เสื้อ สวยอยู่นะ ลง YouTube นะ
5 กิโลตรงไปค่ะ 10 กิโล เลี้ยวขวา 10 กิโลให้เลี้ยวขวา มันจะมี เดี๋ยวแต่ต้องไปดู เพียงแต่ผมบอกเฉยๆว่า 5 กิโลตรงไป 10 กิโลให้เลี้ยวขวา 5 กิโลตรงไป 10 กิโลให้เลี้ยวขวา พูดแค่นี้แหละครับ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คือว่าหลังจากที่พี่เขาจัดว่าแต่ละคนไปทำอะไรนะคะทุกคน ตอนนี้พี่เขาจะพาไปดูสถานที่นะคะ เพราะว่าพี่เขาก็จะเตรียมที่แบบว่าทำให้เราจัดงานนะคะทุกคน เออ นั่นแหละ น้องเตงบ่ฮู้สิอธิบายจั่งใดดีทุกคน เดี๋ยวจะอธิบายทีหลัง ก็คือแบบอธิบายในคลิปเนาะ
ดีๆ ก็ไม่ได้
โห ร้อนเกิน แล้วเข้าไปดูตัวเองด้วยนะ จากนั้นนะคะ พี่คนที่บอกงานนะคะ ก็จะไปชี้แจงนะคะว่าใครมีหน้าที่บอกอะไรนะคะ บอกหน้าที่ว่าหน้าที่นี้ก็คือว่าบอกว่าเลี้ยว 5 กิโลเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคน 10 กิโลเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคน พี่เขาก็จะจัดบอกนะคะ พี่เขาก็จะมาเตรียมนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่วิ่งนะคะทุกคน เพราะว่าในมหาลัย มจร นี้นะคะ มีสถานที่วิ่งที่แบบเส้นทางอะทุกคนมันเยอะนะคะ เขาก็เลยจัดงานขึ้นที่นี่นะคะ ซึ่งรายละเอียดน้องเตงยังไม่แน่ใจนะคะ ก็ขอยังไม่บอกดีกว่าว่าวิ่งเพื่ออะไรนะคะทุกคน หรือว่าวิ่งด้วยสาเหตุอะไรนะคะ พี่เขาก็จะจัดงานบอกนะคะ ส่วนคนเสื้อขาวก็เป็นพี่มดดำนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ว่าใครจะประจำอยู่ตรงไหนนะคะ ส่วนมากคนที่ประจำก็จะประจำอยู่ทางโค้งนะคะ
แล้วแต่เลยนะคะ
ก็เป็นจิตใครอยากที่จะมาช่วยหรือไม่มาช่วยนะคะ แต่สำหรับน้องตัวเองก็คือ น้องตัวเองพักอยู่หอมันก็สะดวกสบายนะคะ ในการมาน้องตัวเองก็เลยมาช่วยนะคะทุกคน อะไรที่ช่วยได้ก็จะช่วยค่ะ และนี่นะคะก็น้องเตงก็จะมายืนตรงจุดนี้นะคะทุกคน ตึก BC เลยนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นแต่ละหน้าคณะแล้วก็ทางโค้งนะคะ ส่วนงานก็จัดอยู่ที่หน้า มวก นะคะทุกคน คือบอกเลยว่างานต้องใหญ่มากแน่ๆ และ
ก็มาถึง
พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่ตี 4 เพราะว่าพี่เขานัดตี 5 ครึ่งต้องรวมตัวกันนะคะทุกคน รวมตัวกันนะคะ น้องเตงก็เลยต้องมารีบอาบน้ำทุกคน ซึ่งสะลึมสะลืออยู่ ทีแรกก็ว่าจะไม่ถ่ายแหละ แต่ว่าเออ ก็นั่นแหละต้องได้ถ่าย ง่วงนอนไม่ไหวทุกคน เพิ่งตื่น เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้ตื่นเช้าขนาดนี้นะคะ เพราะปกติก็ตื่นเร็วอยู่นะ หน้าตาที่ดูออกเลยว่าเนี่ยไม่ตื่นแน่นอน <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 4:30นะคะทุกคน พี่ปูก็กำลังอาบน้ำต่อ เดี๋ยวเตียงต้องมา ทากันแดดเพราะว่า เอ้ย ใส่เยอะมากไม่ได้นะเปลือง อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะ กันแดดก็ไม่เว้น <laughs> ทาไปเต๊อะ <laughs> ต่อมาเราจะมาทาลิปนะคะ เป็นลิปมัน ลิปไม่ได้หมดนะ แต่ว่านี่ยังเหลือหลายอยู่ แต่แบบว่า ถ้าแบบนี้จะงามกว่านะคะ เยอะ อยากหัวพากันแต่งตัวแท้ว่าแต่เบิ่งเสื้อที่ใส่สีส้ม พอรู้ตัวว่าตัวเองจะไปสายก็ต้องรีบมาใส่รองเท้าแล้วแหละทุกคนก็คือต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้พะวัดพะวิวนะคะ ทุกคนก็คือใส่ผ้าใบกางเกงขายาวแล้วก็ใส่เสื้อที่มหาลัยเขาให้มานะคะ แล้วก็ใส่บัตรคล้องคอนะคะ ทุกคน โอ้ตอนนี้กำลังเดินทาง ตี 5นะคะ ประมาณตี 4เกือบตี 5เพราะว่าเพิ่นนัดประมาณตี 5ให้รวมตัวกันนะคะ
กินข้าวไง 5 กิโลเดินไป
แม่น
10 กิโลเลี้ยวขวา
<laughs>
แล้ว
อันนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะ ที่ใกล้กับหอน้องตุ๊กนะคะ เปิดเช้ามากเลยนะคะ เพิ่นก็จะเอาเตรียมของมาไว้ขายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคน เดินใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ เฮ้ยรถเยอะมากเลยอ่ะ เขาบอกว่านักกีฬามา1,000กว่าคน1,000คนใช่ปะที่พี่เขาบอกเมื่อวาน ใช่ไหม ว้าว สวยนะเนี่ย อุ้ยนักวิ่งก็กำลังวิ่งแบบ เสียงมันในเกมเลย มีแบบน้ำอะไรด้วยนะ แบบมีร้านอะไรด้วยนะทุกคนคือแบบมันยิ่งใหญ่มากอะ
สำหรับเช้าวันนี้นะคะก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันบุญใหญ่นะคะกับทีมรันเดย์ทีมค่ะดิฉันนงนภัสทองธรรมนะคะรับหน้าที่พิธีกรในการจัดงานวิ่งรับบุญระดมทุนการศึกษา วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะคะ และที่นี่
โอ้ยแบบคนมาเยอะมากเลยค่ะทุกคน คนมาเยอะมากๆเลย แล้วก็
ตามไปเบิ่งเสื้อผ้าบ่
ดูเสื้อผ้า
เออ
เธอ เมื่อคืนเธอบอกฉันว่า เธอจะประหยัดตังค์แต่พรุ่งนี้เช้ามาเธอบอกว่าไปดูเสื้อผ้ากัน
ไปเบิ่งเสื้อเป็นขวัญใจ
เอาไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งเป็นขวัญใจมันบอก
ไป
พูดแต่ว่าคนหลายแห่งทุกคนวันนี้นะน่าจะมีฮอตพันพูดมั้งแบบ ถ้าเบิ้งเดินน่าจะมีฮอตพัน
นักวิ่ง 1,000 คนไง
นักวิ่ง1,000คนหลายแห่งปะ
การจัดงาน
นี่แบบงานใหญ่มากเลยเนี่ย
2023 นะคะ ก่อนที่เรา
และแล้วเธอก็บอกเราว่า เธอจะประหยัดตังค์แต่เธอก็พาเรามาดูเสื้อผ้า
กระโปรง
เราไปเอง เขาบอกว่าเขาจะพาเราไป
ตุ๊กตาอยู่ไกลมาก
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ถ่ายวิดีโอ
เหลื่อม
ไป เดี๋ยวหอสิไป เขาเรียกว่าที่ไหน ไปเตรียมแล้ว
กระโปรงนะจะได้กระโปรง
เซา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 เธอบอกว่าเธอสิประหยัดเงิน ตื่นสองแหงตื่นตี 4ตื่นตี 4เพื่อ
ปกติเลยก็คือแบบนี้นะ
เรียกว่าเป็น
ตี 4
ปกอมองยังไงก็ไม่เบื่อ เพราะว่ามันสวย
ส่วนแยกซ้ายก็จะเป็นกองอำนวยการนะคะ กองอำนวยการของเราทีมรันเดย์และพระทานตะวันสละบุรี
คนเขามีรางวัลให้ด้วยนะนู่น
ท่านที่ปรารถนาจะร่วมบุญนะคะ
มีรางวัลให้ด้วย
อาหารปลาค่ะ
นักศึกษาครับนักศึกษาครับ
พันธ์คอร์ปอเรชั่นนะคะ อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าและรองศาสตราจารย์ ดร.ประพันธ์ สุภักษร เมื่อสักครู่นี้อ่านชื่อท่านไปแล้วเนาะ ท่านเป็นรองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าด้วยก็ค่ะ แล้วก็เป็นประธานจัดงานในวันนี้ด้วยนะคะ กล่าวต้อนรับแขกผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทางทีมรันเดย์กรุ๊ป
ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องแบบเริ่มไปประจำที่นะคะ ในการจัดเตรียมที่บอกว่าซ้ายค่ะ ไปขวาค่ะ เพื่อที่จะบอกทางที่เป็นนักวิ่งนะคะ
EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันตอนสว่างนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในการวิ่ง ซึ่งเตียงไม่เคยเจออะไรแบบนี้ และเป็นกิจกรรมแรกที่เตียงมาช่วยงานในมหาลัย และนี่ก็คือคลิปต่อ EP หน้านะคะ ทุกคนว่าใครจะชนะ แล้วก็เป็นกิจกรรมการวิ่งอะไรนะคะ ทุกคน แล้วเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์เยอะมากนะคะ เซอร์ไพรส์ พูดผิดอีกละ เซอร์ไพรส์เยอะมากนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกัน EP หน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ